ไม่น่าจะใช่
จะดูปากคอคิ้วคางมองดูแล้วช่าง ละไม อ๋อนึกขึ้นได้เหมือนแม่ลำดวน พายคร่ำควร โศกเศร้า คิดถึงลำดวน หวนให้น้ำตาผมไหล ล่วงพลาว
ขุนอาจหัวระลึกนึกถึงลำดวนสุดที่จะกั้นน้ำตาได้
ลุงเขาเป็นอะไร
ติดตามรับผลงานการแสดงในท้องเรื่องหนามยอกอกครับ
ลุง ลุงร้องไห้เหรอครับเนี่ยลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับลุง
เออ
ไหวหรือเปล่าครับลุง
ไม่เป็นอะไรหรอกไอ้หนูเอ้ย
ลุงร้องไห้เหรอครับเนี่ย
เปล่าลุงไม่ได้ร้องลูกลมมันพัดเข้าตาลุงลุงแสบตา
อ้าว อ๋อ ผมก็แปลกใจเห็นลุงโตป่านนี้แล้วมาร้องไห้เป็นเด็กไปได้
เปล่าหรอกไอ้หนู ว่าแต่ ลุงขอถามเองหน่อยนะลูก
ครับลุง
เองผ่านมาจากทางนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เองเห็นผู้ชายคนหนึ่งไหมลูกตัวเล็กๆผอมๆสูงจะเตี้ยกว่าลุงนิดหน่อยเห็นบ้างหรือเปล่าทางนู้นน่ะ
ลุงครับตั้งแต่ผมออกจากบ้านมาเนี่ยผมยังไม่เห็นใครเลยผมเพิ่งจะมาเจอลุงเป็นคนแรกนี่แหละครับลุง
เอ้าเองไม่เห็นเหรอลูก
ขอโทษด้วยนะครับลุง
ไม่เป็นไรลุงก็ขอโทษเองนะงั้นลุงไปก่อนนะลูกนะ
ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก่อนครับลุง ดูจากลักษณะท่าทางของลุงแล้วเนี่ย ลุงเคยเป็นคนในเมืองมาก่อนใช่ไหมครับลุง
ไอ้หนู แม้เองเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กแต่ว่าตาถึงใช่ลุงเป็นคนในเมืองมาก่อน
จริงเหรอครับลุง
ใช่แต่ว่าตอนนี้นะลุงมาอยู่ตามป่าตามเขาแบบนี้แหละ
ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ลุงฟัง มันเกิดขึ้นในเมืองหลวง
เออ
เมื่อ20 ปีก่อนนี่นะครับลุง
เออ
ถ้าหากว่าลุงรู้จักคนคนนี้เนี่ย ลุงช่วยบอกผมทีได้หรือเปล่าครับลุง
เออ
ผมจะเล่าให้ลุงฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเรื่องคนในเมืองบางครั้งลุงอาจจะรู้จักไหนเองลองเล่ามาสิวะ
มีข้าราชการฝ่ายซ้าย
อืม
และข้าราชการฝ่ายขวา
อืม
แอบรักผู้หญิงคนเดียวกัน ผู้ชายคนหนึ่ง ได้ผู้หญิงไปครอบครอง
อืม
จนมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง ส่วนไอ้ชายผู้แพ้รักมันไม่ยอมแพ้ ด้วยความแค้น มันจึงพาสมัครพรรคพวกขึ้นปล้นบ้าน แต่ด้วยความที่ผู้เป็นผัวไหวตัวทัน
อืม
จึงพาลูกเมียไปแอบอยู่ในป่ากล้วย ไอ้ความแค้นของชายผู้แพ้รัก มันไม่เจอสามชีวิตที่มันต้องการ มันเลยฆ่าปู่ย่าตายายจนหมดสิ้น และมันก็เผาบ้านทิ้งจนไม่เหลือซาก มันยังประกาศไว้อีกว่า ถ้ามันเจอสามชีวิตที่ไหน มันจะฆ่าทิ้งที่นั่นครับลุง
โอ้โหไอ้หนุ่ม ไอ้ผู้ชายแบบนี้เนี่ยมันเลวมันชั่วมากว่าแต่ไอ้ผู้ชายคนนี้น่ะมันชื่ออะไรวะ
เมื่อก่อนนี้มันรับราชการอยู่ในเมืองหลวง
อืม
มันเป็นข้าราชการฝ่ายขวา
อืม
มันมีชื่อว่า ไอ้ขุนอาจครับลุง ลุงไม่ต้องตกใจหรอกครับลุง ผมตั้งใจไว้เลยผมออกจากบ้าน ถ้าผมเจอไอ้ขุนอาจที่ไหน ผมกะฟันฉับเดียว ให้ขาดสองท่อนเลยครับลุง
ว่าแต่เองเถอะ ตามหาขุนอาจ แล้วเองน่ะเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ผมมีชื่อว่าสมชาย เป็นลูกของพ่อขุนหารครับลุง
ลูกไอ้หาน
ลุงเป็นใคร อยู่ดีๆมาเรียกพ่อผมไอ้ได้ไง
จะบอกให้นะไอ้หนู พ่อมันชั่วพ่อมันเลวยังไง มันก็สอนลูกให้ชั่วให้เลวแบบนั้น
ปากไม่ดีพลอยจมูกเจ็บ มึงเป็นใครกันแน่ ปากดีนักเลย
ไอ้คนที่มึงตามหานะไอ้ขุนอาจ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกก็กูนี่ไงขุนอาจละ
ไอ้คุณอาจ
เมื่อรู้ว่าขุนอาจยืนอยู่ต่อหน้า
ไม่เสียแรงที่กูสมชายตามหา วันนี้มึงกับกูตายกันไปข้างหนึ่ง
ก็ลองดู ลูกไอ้หาน
แก่ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ว่าจริงหรือเปล่าเอาหรือยังไอ้อาจกำลัง อยากรู้
เดี๋ยวมึงก็รู้
มานึกถึงศักดิ์ ของนักสู้เฮ้ยมา ลองดูกันก็ได้
ถ้าแน่จริงเก่งจริง เฮ้ยมึงรีบวิ่งเข้ามา
ก็ลองดู
กูสมชายขอท้า
เข้ามา
ให้มึง รีบมาไวๆ
แหมไอ้ไก่อ่อน สอนขัน มาทำสำคัญเหนือคน
ว่ากูเหรอ
มึงเพิ่งจะแซมผลคิดจะมาชนไก่ไทย
เราไก่หนุ่มภูมิพอ กำลังล่อกำลังชน
ก็ลองดู
มุดลงร่างโฉบขึ้นบนเดี๋ยวท่านจะทนไม่ไหว
อ๋อ นี่ลูกไอ้หานอย่างนั้นเหรอเฮ้ยกูไก่ใหญ่ ทายเรียมมีร้อยเรียมพันเล่ ทำโผผินบินโผเพ เดี๋ยวตีงอแงลงหาย
อันไก่ดีมีตัวเมีย
ก็ลองดู
นับวันจะเสีย ไก่หมด
โอ้โห
ทั้งเนื้อก็แห้งแรงก็หดนับวันก็หมดความหมาย
ปากดี โอ้โหมันเยาะเย้ย
เราไก่หนุ่มภูมิไม่แพ้ ต้องตีไก่แก่ ให้ตาย
โอ้โห เจ็บใจ เจ็บใจว่ากูแกนี่แหละ
กูจะฆ่ามึง
ความแค้น ที่ติดอยู่ในความรู้สึก
เฮ้ย
ว่าขุนอาจนั้นเป็นผู้ที่ทำร้าย
อ้าวเฮ้ย